ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้เดินทางเยี่ยมเยียนผู้พิการผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมพม.โมบายปันสุขสู่ชุมชนโดยลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มเปราะบางคนพิการผู้สูงอายุและผู้ยากไร้พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคติดตามดูแลสภาพปัญหาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิตจำนวนสิบรายเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอท่าเรือ โดยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ร่วมกับพมจ.ภาคีเครือข่ายวัดพนัญเชิงวรวิหารโดยพระธรรมรัตน์มงคลวงตะโกมูลนิธิพุทธมหาเมตตาและมูลนิธิบุญญานุภาพโดยพระครูปลัดกิติเชษฐ์สิริวัฒโนโกร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนตลอดจนการประกอบอาชีพการดำเนินชีวิตประจำวันและฐานะทางเศรษฐกิจก่อให้เกิดความยากลำบากในหมู่ประชาชนผู้มีรายได้น้อยและก็ตกอยู่ในภาวะที่ต้องปรับรูปแบบการดำรงชีวิตอย่างกระทันหันรวมไปถึงผู้สูงอายุผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงเป็นเหตุให้ร่วมกับทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและทีมพม.พระนครศรีอยุธยากรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นครับ